มีปลา มีหยังกินเด้อ มีปลา มีหยังกิน
ข้าพ่อ
อันนี้ไฟดับ
คนหยังโอ้ย
มึงอย่าไป อันนี้ดิ
อะไร
เอาผู้ใหญ่กินกินเหล้าผู้ใหญ่
แล้วเป็กเดียวกับพ่อแล้วมันสอนเป็ก พ่อเราคนสัตว์นี่กินกระแสดำเลย
ครับ
ปลาตกไงครับปลาตกไง
ผมซื้อมาครับ
ไปไปสารสื่อมา
มึงมึงบอกมึง
หมูหมูใส่หมู
มาถามมึงครับ
มื้อนี้วันอาทิตย์หยุดครับหยุดงานมื้อนี้วันอาทิตย์
แล้ว
วันจันทร์เฮ็ดงานต่อ
เนื้อสองตัวเนาะไปเลยเห็นรถตู้จอดครับสแลมมันปิดชิมไปธุระบ่